สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำห่อหมกหมูสับกุ้งสดค่ะ ก็จะมีหมูสับ มีไข่ไก่ มีกุ้งสด มีพริกแกง มีกะทิ มีแป้งข้าวโพด มีแป้งข้าวเจ้า มีน้ำปลา มีผงปรุงรส มีน้ำตาลมะพร้าว มีใบมะกรูดหั่นฝอย มีพริกหั่นฝอย นี่คือมันกุ้งค่ะ ก็จะมีกะหล่ำลวกแล้วนะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำเนื้อหมูมาโขลกนะคะ ให้เนื้อหมูเด้งนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่มันกุ้งลงไปด้วยนะคะ โขลกพร้อมกันไปเลยค่ะ ค่ะ พอเราโขลกได้มาแบบนี้นะคะ ก็จะพอแค่นี้ค่ะ การ เอ่อ เราใส่เนื้อกุ้งลงไปด้วยนะคะ เนื้อกุ้งก็จะให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ พริกแกงค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ค่ะ จากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดมาได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำหน้ากะทินะคะ กะทิแล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ คนให้แป้งละลายก่อนนะคะ ยังไม่เปิดเตานะ คนให้แป้งละลายก่อน ค่ะ จากนั้นเปิดไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ค่ะ เราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเหนียวข้นมากนะ ไม่ต้องให้เขาเหนียวมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอเย็นตัวลงเขาจะข้นขึ้นมาอีกนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะวอร์มเตานะคะ เตาขนมครกนะคะ ทาน้ำมันค่ะ ให้มีน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ ในเบ้าขนมครกนะ รอกระทะร้อนค่ะ ค่ะ กระทะร้อนแล้วเราก็จะใส่ห่อหมกลงไปเลยค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ จากนั้นก็จะปิดฝาอบไว้ให้สุกนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาเปิดดูค่ะ ให้เราดูข้างล่างนะคะ ถ้าเขาเหลืองประมาณนี้นะ เราก็จะใส่เครื่องเลยค่ะ กุ้งค่ะ ค่ะ ใส่กุ้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะราดกะทิค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่ มะกรูดหั่นฝอยค่ะ พริกค่ะ ค่ะ หลังจากที่ใส่กะทิแล้วก็พริกกับใบมะกรูดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมปูกระหล่ำไว้ที่กล่องเลยนะคะ กระหล่ำนี้เราลวกแล้วนะคะ พอเอ่อสลดนะคะ แล้วก็ไปโหระพาปูวางไว้รอเลยค่ะ ค่ะ หลังจากครบสามนาทีแล้วนะคะ จากนั้นก็จะนำขึ้นเลยค่ะ วางลงค่ะ ที่เราปูกระหล่ำแล้วก็ใบโหระพาไว้นะคะ นั้นก็จะมาชิมค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างเขาก็จะเหลืองๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ชิมค่ะ ค่ะ กลมกล่อมพอดีค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ห่อหมกหมูสับกุ้งสดเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ